สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> โอ้ย เปิดมากับบ่มีเสียง อันมื้อนี้สิพามาปลูกพริกนะคะ เทคนิคในการปลูกพริกค่ะ ปลูกจั่งใดให้มันติดเลยเนาะค่ะ บ่มีการเหี่ยวเนาะค่ะ เทคนิคของจ๋าก็ง่ายๆเนาะค่ะ จากคนที่อาศัยอยู่ต่างแดน อันจ๋าสิรดน้ำให้มันเปียกค่ะ เปียกได้เท่าใดแฮ่งดีเนาะค่ะพี่น้อง ให้มันเปียกๆแล้วเราค่อยเอาพริกมาลงเนาะค่ะ แต่ก่อนอื่นจะขอรดน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เรากลับมาดูกันจ้า จ้าพี่น้องจ้า อันนี้จะกะรดจนว่าดินมันอิ่มโตเนาะค่ะ หรือบ้านเฮารดจนให้มันน้ำหงค่ะ ดินอิ่มโตแล้วเฮาก็สิมาปลูกพริกกันค่ะพี่น้อง แล้วเอาพริกมาปลูกกันค่ะ จ้าพี่น้องจ้า อันนี้พริกจ้า กามาในบ้านค่ะ แก่แล้ว หาลางอันจนเป็นดอกค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกก็มีค่ะ ปลูกพร้อมกันกับอันเบี้ยเดียวกันกับอันซุ่มที่กำลังเป็นดอกอยู่ในสวนค่ะ อันนี้ก่อนอื่นก่อนเราสิถอนไปปลูกเนาะค่ะ แล้วก็จะรดน้ำก่อนเพื่อมันถอนง่ายเนาะค่ะ อันนี้กระถางจะบ่ได้เจาะรูช่วงหน้าหนาว กาไว้ในบ้านค่ะ แต่บ่มีเวลาเอาไปปลูกค่ะพี่น้อง <coughs> รอให้มันซึมซับนิดนึงค่ะ แล้วจะถอน ต้นกล้ามันจะบ่ได้เหี่ยวเนาะค่ะ อาจจะแก่ไปนิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าวิธีจะปลูกมันสิติดไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะใหญ่ทันพร้อมกันกับอันที่ปลูกก่อนค่ะ เพราะว่าจะเคยปลูกมาแล้ว เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งค่ะ อัน อันที่ว่าปลูกกัน รดน้ำให้มันอิ่มโตแล้วก็ปลูกเลย มันก็ติดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใหญ่ทันพร้อมกันค่ะ มาถอนกันเลย มาถอนกันเลยค่ะ ต้นกล้า ต้นกล้าค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะขอถอนก่อนค่ะ เพราะถนัดมือเดียวพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเงินจะปลูกกันแล้วกันค่ะ จ้ะพี่น้อง จะยายก่อนค่ะบักพริก จะได้รู้ว่ามันเหลือจากต้นจากต้นเนาะค่ะ ยายไว้ก่อน บ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะ เฮาก็จะปลูกธรรมดาค่ะ เวลาปลูก เน็บสองเน็บสามก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้คือปลูกในเรือนเพาะชำเนาะค่ะ จะก็จะเน็บลงไปเลยค่ะ ให้ลึกๆจักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปลูกเสร็จเดี๋ยวเราก็ค่อยรดน้ำเนาะค่ะ รดน้ำก็จนว่าให้มันมีน้ำหง ให้น้ำขังเลยค่ะพี่น้อง พริกเข้าสิบ่ได้เหี่ยวมันก็จะติดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ปลูกประมาณนี้บ้านเฮาผู้เฒ่าพาปลูกเพิ่นว่าเฮ็ดให้ต้นมันเนิ่งเนาะค่ะ มันจะติดเร็วเพิ่นว่า เรียนเรียนตามผู้เฒ่าค่ะ เทคนิคง่ายๆเนาะค่ะ คันจะเฮ็ดบ่ได้ผลจะกะบ่แนะนำค่ะ อันนี้จะเฮ็ดจะได้ผลจะก็เลยแนะนำนะคะ จากคนที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ บ้านเฮาก็เฮ็ดได้คือกันค่ะพี่น้องจ้ะ บ้านเฮาก็รดน้ำให้มันอิ่มโตค่ะ รดน้ำให้มันอิ่มตัวค่ะ พริกเราก็จะติดเลยบ่มีเหี่ยวมีเฉาค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าบ่เชื่อสิพามาเบิ่งเด้อค่ะว่า พริกเฮามันสิเหี่ยวบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันแปลงที่ปลูกกัน ปลูกแล้วติดเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะ จะขอปลูกให้มันแล้ว เดี๋ยวก็สิรดให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะว่า ให้น้ำมันหงประมาณไหนเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันจ้า ขอปลูกต่อก่อน จ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้จะกระปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการปลูกพริกค่ะพี่น้อง ต้นมันก็จะลมเนื่องๆนะคะ พอมันนั่นติดแล้วมันก็จะยืนต้นตรงเองค่ะ เทคนิคเทคนิคเราก็มาหดน้ำให้มันเปียกให้มันหงเนาะค่ะ หงเท่าใดแห้งดีค่ะ ให้น้ำหง เพราะว่ามันจะได้ติดเลยเนาะค่ะ อันนี้คือเทคนิคเนาะค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ ปลูกให้พริกติดเลยค่ะ ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งอันแปลงที่จะปลูกที่แรก ที่ว่าปลูกแล้วติดเลยเนาะค่ะ แต่ตอนนี้จะขอหดน้ำพริกก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้คือการหดน้ำหลังจากปลูกเนาะค่ะ ให้น้ำหงแบบนี้เลยเนาะค่ะ ให้น้ำหงค่าหลุมแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ติดเลยค่ะพี่น้อง อื่นเช้ากับบ่มีเหี่ยวแล้วก็ติดตลอดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือเทคนิคในการปลูกพริกเนาะค่ะ คือตอนแรกเราก็หดน้ำให้ดินมันอิ่มโตนะคะ พอปลูกแล้วเราก็หดให้น้ำมันหงค่ะ อิ่มโตคือกันค่ะ คล้ายๆดอกไม้ในแจกันเนาะค่ะ พริกก็คือกันกับดอกไม้เนาะค่ะ ถ้าบ่มีน้ำมันก็จะเหี่ยวค่ะ อันนี้ถ้าน้ำมันเป็นแบบนี้ฮอดมื้ออื่นเช้ามันก็บ่เหี่ยวค่ะ เพราะว่ามันอิ่มโตพี่น้อง เดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งอันแปลงที่จะปลูกได้ผลค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะสิพามาเบิ่งแปลงนี้ว่ามันสิเหี่ยวบ่เนาะค่ะ ก่อนอื่นไปดูแปลงที่สำเร็จผลก่อนเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ อันนี้คือแปลงที่จ๋าทดลองที่แรกเนาะค่ะ อันนี้ปลูกที่หลังแปลงนี่ค่ะ เบิ่งต้นทอกันค่ะ ต้นทอกัน การเป็นดอกเป็นหยังก็ทอกันค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรแตกต่างค่ะ ต้นใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งค่ะ อันนี้ปลูกก่อนหมู่ค่ะ อันนี้ห่างกันอยู่เป็นเดือนสองเดือนจะมาปลูกค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ที่ใส่เทคนิคที่จะบอกว่าหดน้ำให้มันเปียกค่ะ ให้ดินมันอิ่มโต แต่เวลาปลูกแล้วก็หดน้ำให้มันหงเนาะค่ะ มันก็จะติดเลยค่ะ แล้วมันก็จะใหญ่ทันกันค่ะพี่น้อง สองแปลง โตเท่าๆกันค่ะ เป็นดอกด้วยค่ะ จะให้เบิ่งพี่น้อง กำลังเป็นดอกค่ะ กำลังเป็นดอกเป็นดอกจ้า พริก เห็นบ่ค่ะ กำลังออกดอกออกดอกเมื่ออันปีนี้สิได้เก็บจากกัน จากล็อต มันก็ขึ้นช้ากับบ่จักค่ะปีนี้ เบิ่งต้นนี้มันดอกกว่าหมู่ค่ะต้นน้อยๆเป็นหน่วยบักใหญ่ค่ะสองหน่วยแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้องจ้ะ ต้นนิดเดียว หน่วยดกดกค่ะ เป็นดอกดกอยู่ ต้นน้อยๆแต่ว่าดอกดก หน่วยใหญ่พร้อมค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดสุดยอดค่ะพริกอันนี้ จ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ากลับมาเบิ่ง จะสิพาไปเบิ่งแปลงกันที่จาปลูกกันว่าติดเลยนะคะ แปลงที่เราปลูกไปเมื่อกี้เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวจะพามาเบิ่งค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ จ้าพี่น้อง วันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าพริกมันจะติดเลยไหม มันจะเหี่ยวไหม ถ้ามันเขียวเลย คือบ่เหี่ยวนั่นคือมันติดเลยค่ะ ต่อไปเราก็รดน้ำค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ฝีมือการปลูกพริกของจ๋า บ่เหี่ยวจักต้นค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ บ่เหี่ยวเลยค่ะ ยังสดชื่นอยู่จ้า จะบ่ได้เอาน้ำมาหด ปกติต้องหดอีกค่ะยามมื้อเช้า จะลืมเอาแนวมาหด บ่มีเหี่ยวจักต้นค่ะ ถูกแดดก็บ่เหี่ยวค่ะ เอาสองต้นจะลืมปลูก ขนาดสองต้นลืมปลูกก็ยังอั่นบ่เหี่ยวค่ะเบิ่ง แต่เหลือต้นแท้ เอาไปเหน็บค่ะ จ้าพี่น้อง อันนี้ก็เทคนิคของไทยชาดอในการปลูกพริกให้มันติดเลยเนาะค่ะ ถ้าเรารดน้ำแบบชุ่มๆจนดินมันอิ่มน้ำเนาะค่ะ มันก็จะบ่มีการเหี่ยว มันก็จะติดไปเลยค่ะ รากพริกของเรา ทางนี้อยู่ห่มค่ะ อยู่ห่มก็บ่เหี่ยว อยู่แดดก็บ่เหี่ยวคือกันค่ะพี่น้องจ้า ให้เบิ่งคักๆค่ะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง เวลาปลูกพริกบ่ว่าสิอยู่ต่างแดนหรืออยู่บ้านเราเนาะค่ะ รดน้ำให้มันอิ่มโตจนว่าน้ำมันขังนะคะ ยามมื้อเช้ามามันก็สิสดชื่นค่ะ คือจั่งดอกไม้อยู่ในแจกันเนาะค่ะ คันขาดน้ำมันก็จะเหี่ยว อันนี้ถ้ามันพอน้ำแล้วมัน <coughs> มันก็จะติดเลยเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะ ผู้ใดอั่นปลูกพริกอยากให้ติดเลยเนาะค่ะ ก็ต้องเฮ็ดแบบจ๋าเนาะค่ะ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วกับแปลงพูนค่ะ ทำมาก่อนแล้วได้ผลจริงๆค่ะ แล้วก็โตใหญ่เท่ากันค่ะ อันนี้ก็กระถางเดียวกันต้นกล้าเวลาเดียวกันค่ะ แต่มันหากันบ่มีเวลาปลูกซื่อๆค่ะ เพิ่งจะได้มาปลูก แต่เบิ่งมันสิใหญ่พร้อมกันกับซุมนั้นบ่ถ้ามาเบิ่งกันอีกรอบนึงนะคะ สำหรับนี่ก็ฝากไว้นะคะ เทคนิคการปลูกพริกยังไงให้ติดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกับจ๋าในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ